แทนคุณดูดีมากเลยนะ พี่ว่านางแบบก็น่ารักดีด้วยดูเข้ากันดีจัง
แทนคุณเนี่ยโอเคค่ะ แต่ว่าหน้าอีนางแบบเนี่ย
นี่
มันดูแบบ
หยุด นี่ เก็บอาการหน่อยได้ไหม อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะ ที่พี่ไม่พูดเนี่ยเพราะพี่เชื่อว่าเธอเนี่ย professional พอที่จะแยกแยะระหว่างงานและส่วนตัวได้นะ
แทน มานี่ แค่จับเสื้อทำเองไม่เป็นเลยไง
แต่ฉันมองผิด เพราะนอกจากเพียวจะแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไม่ออกแล้ว ยิ่งแทนดัง เพียวก็ยิ่งควบคุมและแสดงความเป็นเจ้าของแทนมากขึ้น
เพียว ทานข้าวแล้วล่ะครับ
ที่เธอไปถ่ายแบบมาลงวิทยาศาสตร์แหละดูสิ
โห นี่ได้ลงเล่มเดียวกับเฟียร่ามาริสาเลยเหรอเนี่ย
ให้ดูผลงานตัวเองไม่ได้ให้ชื่นชมเฟียล่า
ผมก็แค่ดีใจอ่ะนี่เฟียร่ามาริสานางเอกเบอร์หนึ่งเลยนะ ผมยังเคยดูละครที่เขาเล่นเลย แล้ววันนี้ได้มาลงหนังสือเล่มเดียวกันคุณจะไม่ให้ผมดีใจได้ไงอ่ะ
จะบอกอะไรให้นะ อยู่ในจอเนี่ยมันอาจจะเป็นนางเอกแต่นอกจอเหรอทั้งขี้เหวี่ยงขี้วีนติดเหล้าติดยาติดผู้ชาย เล่นละครกับผู้ชายคนไหนอ่ะก็นอนกับเขาไปทั่ว ได้ยินอย่างนี้แล้วยังจะชื่นชมมาอีกป่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่านิสัยข้างนอกเขาจะเป็นยังไงแต่ว่า ผมก็แค่ชื่นชอบผลงานเขาแค่นั้นเอง
ถ้าเธอไม่อยากถูกใครหลอกนะ เธอก็เชื่อฟังฉันเข้าใจไหม
ผมรู้ที่คุณเคยบอกผมผมจำได้
ไม่ต้องมาทำเสียงแบบนี้เลยนะ รู้ตัวไหม พอแทนมีงานเยอะขึ้นน่ะแทนก็ทำเป็นเหมือนแทนเบื่อเพียวขึ้นมาทุกวันน่ะ แล้วเรื่องเมื่อวานที่กลับบ้านช้าก็ยังไม่เคลียร์นะ เพียวโทรไปถามคนที่กองแล้วเขาบอกว่าแทนเลิกกองตั้งนานแล้วแล้วทำไมกลับช้า
ก็ผมบอกคุณไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วไงว่าแท็กซี่ปล่อยผมลงกลางทางผมก็เลยต้องเสียเวลาหาคันใหม่
แทน เพียวอยู่ในวงการมาตั้งนานนะอย่าคิดจะมาโกหกเพียว
เพียว ผมว่ามันไปกันใหญ่แล้วนะ
จะไปไหน
ผมจะไปอาบน้ำ
ไม่ต้องกินข้าวก่อน นั่งเลย
เมื่อกี้พี่แอลว่าอะไรนะครับ
พี่บอกว่าแทนกำลังจะได้เป็นพระเอกละครแล้ว แล้วแทนก็จะได้เล่นคู่กับเฟียร่ามาริสาด้วย
นี่ผมจะได้เล่นละครคู่กับเฟียร่ามาริสาเลยเหรอครับ
ใช่
ที่แทนดีใจที่จะได้เล่นละครเรื่องแรก หรือว่าได้เล่นกับเฟียร่ากันแน่
เพียว
ไม่เอานะเพียว ถ้าเพียวหวังดีกับแทนนะ เพียวก็ต้องดีใจกับโอกาสดีๆที่เขากำลังจะได้สิ จริงไหม